ผมบอกแล้วนะครับสำหรับคู่นี้ทั้งพี่วรพลกับทางด้านจูริโอนะครับนะโลโบนะครับจากบราซิลบอกเลยว่านักชกบราซิลคนนี้มันบ่ธรรมดานะครับคันเมื่อวานนะพี่วรพลเดินหาแล้วออกอาวุธแม่นๆนะจังไดกับบ่แพ้นะครับแต่พี่วรพลเลือกที่จะถอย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 ให้จูริโอนะเขาได้ย่างหาได้เปิดได้แลกได้เมื่อวานเนี่ย พี่วรพล สู้เขาบ่ได้แม้แต่นิดเดียวเลยนะครับบ่มีอย่างที่ไปสู้เขาเลย ก็ตามที่ผมบอกแล้วในทั้งในไร่นะครับทั้งหน้าไร่ทั้งในอ่าชมรมเฮาว่า คันพี่วรพลเนี่ย เฮาบ่เดินหาเขาก่อนอ่ะแล้วเดินหาแต่ว่าบ่แลกหรือว่าออกอาวุธบ่คมอ่ะ ถึกแน่นอนครับแล้วก็เป็นไปตามคาดพี่วรพลเฮาเต้นอย่างเดียวเลยนะครับแล้วออกอาวุธบ่ค่อยแม่นผมบ่ได้ว่าอ้ายเด้แต่แบบว่าตามก็ที่ตามผมวิเคราะห์เป็นไปคืออันนั้นเบิดเลยเทิงเบิดเลยคันเปิดให้จูริโอได้เดินหาเขาเป็นนักมวยที่เร็วอยู่แล้วนะครับเนี่ยเบิ่งจากไฮไลท์ก็น่าจะเห็นนะเบิ่งไฮไลท์เลยนี่นะเบิ่งไปพร้อมๆกันเห็นบ่นะครับ พี่วรพลเขาวงในก็จริงแต่เขาบ่มีเขาบ่มีหยังเขาบ่ออกเขาเลยให้ทางจูริโอนี่เปิดเลนอย่างเดียวเลยเนี่ยเบิ่งเบิ่งเบิ่งไปพร้อมๆกันพี่น้องนะครับเมื่อวานนี้ผมก็เสียดายเลยนะครับเสียดายเสียดายแต่ที่ที่ผมวิเคราะห์ไปในไลฟ์หรือว่าในชมรมผมผมก็บอกอยู่แล้วว่า คันในแนวลงทุนอ่ะไปจูริโอดีกว่านะครับคันเกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นเห็นบ่เบิ่งจากไฮไลท์นี่มันชัดเจนเลยนะครับพี่วรพลเขาเต้นอย่างเดียวเห็นบ่จับขาแต่บ่มีโอกาสที่ออกขาทาแต่จังหวะจังๆคันมวยถ่าแต่จังหวะจังๆมันบ่ได้แน่นอนนะครับออกไปก่อนถือบ่ถือสร้างมันนะครับแล้วมาถ่าเก็บตกจังหวะสองจะดีกว่าคันมาอยู่จังซี่เรียบร้อยจูริโอเขาสูง นะผมต้องบอกตรงว่าจูริโอเขาสูงนะครับกับเบิ้งเลยพี่น้องอ่ะเบิ้งไปพร้อมๆกันนะครับ เมื่อวานนี้ก็กลายเป็นทางด้านจูริโอนะชนะคะแนนนะครับเอกฉันท์ไปนะครับเบิ้ง ศอกกับบ่ถือหน้าบ่ถือถือถือแต่หน้าเอิกเขา นี่แหละข้อข้อเสียเปรียบคือจูริโอเขาสูงกว่าเนี่ยถือศอกไปโอ้ยแตกกับเมื่อวานนะครับพี่วรพลเฮาแต่ก็บ่เป็นหยังครับนะกะ ให้กำลังใจกับผู้แพ้นะครับนะก็ยินดีกับผู้ชนะนํนะครับนะเมื่อวานก็เอกฉันท์ก็เห็นไปตามๆกันแล้วครับตามที่ผมวิเคราะห์เป๊ะเลยคันตามใดถ้าพี่วรพลเดินหาแล้วบ่เปิดเขาอะเรียบร้อยครับ คันเปิดหาเดินแรกแล้วบ่บ่เดินหาแล้วบ่แลกอะจังใดก็ถือครับนะเพราะจูริโอเขาสูงเขาเร็ว เนี่ยนะครับดีใจนะผมนะดีใจนะสำหรับผู้ใดอยากเข้าชมรมผมก็ปัดขวาไปหน้าช่องได้เลยครับผมเนี่ย เนี่ยเอกฉันท์เรียบร้อยครับผมนะยินดีด้วยครับนะ ก้มกราบรุ่นพี่นะครับนะจูริโอนะครับ